เขาจะไม่ส่งให้ดู นี่ต้องจ่ายเลขต่างหาก แล้วก็ลิขสิทธิ์ภาพไม่ใช่แบบ กินเยอะๆหน่อยกินเยอะๆหน่อย
半场后场。
เล่นหน่อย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 นะ จะได้ไม่ดูแบบดูแบบคนไทยไม่ได้ดูแบบว่าเราไม่เครียดไงเออเป็นสกู๊ปสีสัน เออ
ไม่ซีเกมซีเกม
พี่เกม
没走了。
ไม่หมด
เอ่อรายการโอลิมปิกสี่ปีหนึ่งครั้ง สี่ปีที่แล้วลุงเบย์อายุสิบเจ็ดปี ลุงเบย์เข้าถึงรอบ quarter final สี่ปีที่ผ่านมาลุงบีลุงเบย์ทุกอย่างพัฒนาขึ้น ร่างกาย จิตใจแล้วก็กำลังใจจาก ประชาชนคนไทย คราวที่แล้วลุงเมย์ตอนที่รอบแปด เจอประเทศจีนน่ะจริงๆเขามีโอกาสชนะถ้าเขาชนะอย่างน้อยก็เน้นเน้นธงแดง คือคราวที่แล้ว ไม่มีโค้ชของลุงเมย์ ส่วนตัวไปเองแต่คราวนี้สมาคมเขาช่วยเราเอา เอ่อพัฒพงศ์พี่เป้ไปด้วยคิดว่าคราวนี้ น่าจะมีเหรียญกลับมาฝาก ประชาชนคนไทยครับ
เอ่อสายแข่งขันครับที่น้องเมย์จะต้องเจอครับโค้ชมองว่ายังไงครับ
สายแข่งขันไม่ค่อยดีอะสายเราอะคนอื่นเขารอบแรกไม่ต้องตีอะ แต่เราต้องตีตีรอบแรกแล้วก็ ต้องเจอคู่แข่งญี่ปุ่น รอบสิบหกกับรอบแปดสองรอบนี้ แต่ ตอนนี้ลุงเมย์ ฟอร์มตอนนี้เข้าที่แล้วครับ ถ้าฟอร์มเท่าที่ได้แชมป์สายสามรายการที่ซูเปอร์ซีรีส์ ลุงเมย์คิดว่าน่าจะเข้าถึงรอบ semi-final ได้ครับ
เอ่อมีจุดที่ยังต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับโค้ชสำหรับน้องเมย์ตอนนี้
คือตอนนี้คือทุกอย่างหนักสมบูรณ์ คือโอลิมปิกเป็นรายการใหญ่สี่ปีครั้ง ทุกอย่างอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจลุงเมย์ แล้วก็กองเชียร์ที่คนไทยครับ ถ้าโค้ชคิดว่าถ้าลุงเมย์ ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะถึงเหรียญ เน้นทองครับ
ค่ะความพร้อมของเมย์ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกับการที่จะไปแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งสายออกมาที่ที่ได้ที่ได้ทราบดูแล้วก็ ก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันแต่เมย์คิดว่าเมย์ก็มีโอกาสที่จะสามารถคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาให้ประเทศไทยได้ค่ะก็สำหรับสายการแข่งขันก็จริงๆแล้วมันมีตั้งหนึ่งในสิบหกคนนะคะก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันทุกคนก็ เมย์ก็ไม่อยากประมาทใครสักคนนะคะเพราะว่าเมย์เชื่อว่ารายการนี้ทุกคนเตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่ค่ะ ค่ะกำลังใจตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีค่ะไม่ว่าจะเป็น แฟนๆกีฬาชาวไทยหรือทั้งสโมสรที่คอย support เมย์ก็เมย์เชื่อว่าทุกคนจะคอยอยู่เคียงข้างเมย์เสมอไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงก็ตามค่ะ
เอ่อตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ในครั้งนี้ที่ประเทศบราซิลนะคะเมย์ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยต้องคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาประเทศไทยให้ได้ค่ะค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬาชาวไทยช่วยให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะไปแข่งขันในครั้งนี้นะคะเพราะว่าทุกคนฝึกซ้อมมาอย่างหนักเพื่อที่จะคว้าเหรียญกลับมาให้คนไทยได้มีรอยยิ้มกันทุกคนค่ะ ค่ะสภาพร่างกายตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปกติดีค่ะแล้วก็ยังมีช่วงเวลาที่จะเมย์ได้สามารถไปฝึกซ้อมที่ประเทศบราซิลค่ะเพื่อได้ปรับตัวอีกทีหนึ่งค่ะก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรค่ะ